ครับผม มื้อนี้สำหรับอีสานบ้านๆ นะครับ เฮาสิมาทำการสักสุ่มกันครับ ว่าลองติดตามเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดกับบ่าวบอนอีสานบ้านๆ ครับ สูทแดงแรงฤทธิ์ขนาดเลยมื้อนี้ ลองติดตามเบิ่งครับ เปลี่ยนไฟปะ เอาไฟออกมาปะ นี่ครับ ตัวแรก เห็นไหมครับ ปลาบู่ เอาสักเลย อยู่ปะ
บ่ บ่อยู่สิวะ
หึ เดี๋ยวว่าบ่อยู่เถอะ
บ่อยู่ บ่อยู่
<coughs> ไล่เบิ่งดีๆ มันหลีดีเด้ บ่อยู่อีหลีนะ ป๊าดโถ เอา เทื่อนี้พลาดครับ เอาตัวใหม่
เอาออก เอาออก
มันหกเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ปลาบู่ เบิ่งว่าสิได้บ่ เอาละ ไปสักเลย สักเลย เห็นบ่ นะ ค่อยๆ กดลงไป บ่ต้องเร็ว กดเลยบัดนี้ นั่นละ อยู่บ่ ตึกตัก ตึกตักบ่
บ่
บ่อยู่อีกแล้ว
โอ้ มึงเขียวดู
โอ้ย สุ่มเขียวหักครับ <laughs> โอ้ เอาเปลี่ยน กะซั้นมื้อนี้เปลี่ยนเป็นสักสมวกแทนครับ ปลาบ่ได้ดอก สุ่มมา เอาสุ่มมา เดี๋ยวถือให้ เปลี่ยนเป็นสักสมวกแทนครับบัดนี้ เอายางออกก่อน นี่สิแยงให้ ตอนนี้เห็นเป้าหมายตัวหนึ่งแล้วครับ เอาสักไว้ อี้ ได้บ่บาดนี้ โอ้ ตัวแรกครับ หลังจากใส่ซุ่มสัก ลอดแขวซุ่มเบิด ถุงใส่ก็บ่เอามาบาดนี้ อยู่รถมา เห็นบ่นะ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง สักเอง ดึงขึ้นมาเบิ่งดู นั่นตัว
ตัวที่สอง
โชว์ดู ตัวที่สองครับ ปลาบู่ เอาไว้นี่แหละ ไว้ในซุ่มนี่แหละ <laughs> จั่งย่างขึ้นมาเอา ยืนบ่ เดี๋ยวนะ เอาสักดู อยู่บ่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วครับ ปลาบู่ ปลาบู่ เอาไปไว้หม่องเก่า ได้สามตัวต่อเนื่องแล้วครับ แถวนี้ปลาหลายดีครับ แต่ว่ามื้อนี้เลือกเอา เอาแต่ปลาบู่ ปลาน้อยก็หลายอยู่ครับ น้องบอล มา มา อีกตัวหนึ่ง นี่ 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 เห็นปะ เห็นปะ กลางไฟเลย
สักในเต็ม
สักเทิง เออ นั่นละ เบาๆ เอามือลงไปนำ ติดเนี่ย นั่นละครับ ตัวที่สี่ครับ ปลาบู่ล้วนๆ เอาสักแล้วครับ เมื่อกี้นี่ จักสิปลาหยัง ลงงมพร้อม โอ้โห ปลาหยัง
ปลาสูด โอ้ ถืกหางครับ
โอ้ ปลาสูดครับ ถืกหาง เกือบบ่ได้
เกือบหลุด
สำหรับบ่าวบอล ไปโชว์ดู โอ้ ไป โอ้ย สักระยะ 100 เมตรว่าซั่น
ข้ามต้นไม้เนาะ
บ่ถืกซ้ำ โอ้ พลาดครับ พลาด พลาดครับ พลาดมื้อนี้ ฮะ มีปิงนำ โอ้ย บ่ลงไปถ่ายนำดีอยู่ ครับผม สักไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ จักสิปลาหยังละ โอ้ อ้าว ดึงบ่ออก บาด บาด มาดึงอันนี้ มาดึงแหลมอันนี้ ใช่ละตัวปลา มาดึงอันนี้ ดึงบ่ออกครับ เพราะว่ามี สงสัยติดฮากไม้พร้อม แต่ว่าปลาก็คาอยู่แหลมนำ เอามานี่ก่อนแหน่ มือถือกล้องอยู่ไหม ดึงออกให้แหน่ ดึงปลามาเนี่ย ปลาคาอยู่ ขึ้นปะ โอ้โห
โอ้
โอ้ ปลากาครับ ตัวบักใหญ่นะครับ สำพอนดึงออกยาก หุ่นเด้ ฝีมือตากล้องครับ เดี๋ยวลองไปติดตามบ่าวบาสเบิ่ง เอาถือถุงเลยนะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ใช่ล่ะ เป็นได้ทางนี้
พยายามเคลียร์เส้น